เราจะซื้อหนี้ทั้งหมด หนี้ประชาชนเนี่ยออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วก็ไม่จำต้องเราไม่ต้องชำระเต็มจำนวน แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมดให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ก่อนเข้าโรงเรียนต้องปฏิญาณตนว่าหลายๆคำคำหนึ่งในนั้นก็คือว่า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แล้วก็ ตายซะดีกว่าที่จะอยู่อย่างผู้แพ้ เมื่อวานนี้เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา คิดกับนายกเองดังๆว่าทำไงถึงจะให้หนี้สินคนไทยมันหมดไปได้ เพราะวันนี้หนี้สินครัวเรือนเยอะเหลือเกิน เราก็เลยคิดกันว่าคิดดังๆนะ ยังไม่ได้ทำยังไม่บอกว่าจะทำคิดดังๆว่า เราจะซื้อหนี้ทั้งหมด หนี้ประชาชนเนี่ยออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วก็ไม่จำต้องเราไม่ต้องชำระเต็มจำนวน แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมดให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาทนึง ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท เพราะว่าผมสามารถที่จะ ให้เอกชนลงทุน วันนี้รัฐเป็นหนี้เยอะ เราเข้ามาหนี้ก็บานตะไทยแล้ว วันนี้จะขยับอะไรทีก็เป็นหนี้ไปหมด เราต้องสร้างหนี้ให้น้อยที่สุด แล้วก็สร้างโอกาสให้คนไทยมากที่สุด พูดง่ายแต่ทำยากแต่ต้องทำ ผมเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ก่อนเข้าโรงเรียนต้องปฏิญาณตนว่าหลายๆคำคำหนึ่งในนั้นก็คือว่า ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แล้วก็ ตายซะดีกว่าที่จะอยู่อย่างผู้แพ้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่นายกพูดสิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูด เราทำแน่นอนแต่ว่า ทำวันนี้มันไม่เหมือนตอนสมัยอยู่ไทยรักไทยเพราะพรรคเรา มีขนาดเล็กลง มีรัฐมนตรีกระทรวงที่ดูแลน้อยลง บางทีรัฐมนตรีกระทรวงข้างเคียงของรัฐบาลผสม บางทีก็ทำงานด้วยกัน ไม่ค่อยคล่องตัว ก็พยายาม ทั้งนวดทั้งบีบ ให้ช่วยทำงานหน่อยพ่อหมาจำเริญ ช่วยกันหน่อยเถอะ ถ้าพ่อมหาจำเริญไม่ทำตัวใครตัวมันนะครับ มันต้องช่วยไม่งั้นบ้านเมืองไปไม่ได้ บ้านเมืองไปไม่ได้จริงๆผมวันนี้เนี่ย ผมถือว่า บ้านเมืองคือหัวใจ ที่เราจะต้องทำให้ไปผลักดันให้ไปให้ได้ วันนั้นผมไป ให้สัมภาษณ์ วันที่ไปออกรายการ สัมมนา ไปขึ้นแผนล ปรากฏว่า ผมสุขนักข่าวสัมภาษณ์ ผมอาจจะพูดสั้นไป ทำให้พรรคประชาชนมองว่า ผมไปเห็นดีเห็นงามกับการยุบพรรค ผมเป็นคนเกลียดเรื่องระบบยุบพรรคที่สุดเพราะโดนมาเยอะแล้ว ผมก็ไม่อยากเห็นพรรคประชาชนหรือพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบพรรคไม่อยากเห็นเลย แต่ว่า เราก็ต้องเคารพกติกา ผมโดนยุบผมก็เคารพกติกา แต่วันนี้ที่ผมพูดวันนั้นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะหายไปอีกพรรคนั่นคือหายจาก ความทรงจำของประชาชน การหายจากความทรงจำของประชาชนเนี่ย เป็นการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุด เพราะการเมืองจะตั้งอีกสิบพรรคก็ได้ ถ้ายังไม่หายจากความทรงจำของประชาชน ถ้าหายไปแล้วตั้งยังไงก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นผมเพียงแต่ว่า เห็นเขาเป็นพรรครุ่นคนรุ่นใหม่ อยากให้เขา ทำในสิ่งที่มันสร้างสรรค์ เราอยากเห็นพรรคการเมืองดีๆอยู่กับประชาชนไปนานๆไม่อยากเห็นพรรคการเมืองดีๆไปใช้วิธีการของพรรคการเมืองบางพรรคเก่าๆที่ใช้ไม่ได้แล้ว แค่นั้นเองนั่นคือหลักที่ผมพูดวันนั้นไม่ได้ไปท้าทายว่า ไปเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามการยุบพรรคไม่มีแน่นอน นะก็เลยอธิบายผ่านสื่อมวลชนว่าจะได้เข้าใจถูก ผมเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ร้ายคน แล้วก็มองโลกแง่ดี พร้อมให้โอกาสคน เนี่ยผมก็เรียกร้องเรื่อยๆพวกขาประจำผมอะ พี่น้องคนแสดงก็เห็นขาประจำผมมีเยอะแยะ บางคนเป็นขาเดียวกันก็ย้ายไปอยู่ขาประจำก็มี เพราะฉะนั้นผมไม่ได้หวั่นไหว ผมบอกว่า แทนที่จะเป็นขาประจำผมจะไปเครียด ผมไม่อยากเห็นเขาเครียดเพราะผมไม่เครียด ด่าผมแทบตายผมไม่เครียด แต่ผมคนด่าผมมาเครียดแทน ผมกลัวเป็นห่วง เดี๋ยวเส้นโลหิตในสมองแตกขึ้นมายุ่ง สงสาร อย่าไปโกรธผมเลยมานั่งคุยกับผม นี่ มานั่งคุยกับผมนั่งกินไวน์กับผมเนี่ย แล้วมีอะไรคับแค้นหัวใจมาคุยกันเพราะผมก็ลืมพ่อผมเสียไปแล้ว ลืมถามว่าพ่อผมว่าปู่ผมไม่มีอะไรกับมีปัญหากับปู่เขาหรือเปล่า มันถึงไม่เลิกเห่าหอนสักที ก็ ที่ผมพูดเนี่ยคืออยากเห็นบ้านเมืองสามัคคี ไม่อยากเห็นเรื่อง ขี้หมูลาขี้หมาแห้งด่ากันไปด่ากันมาไร้สาระ เรามาหาเรื่องที่เป็นสาระเรื่องใหญ่ๆจะเนี่ยอย่างสมมติสื่อเนี่ย ผมพูดเรื่อง Data Center มันคืออะไรมาถามผม เอ ไอ มันคืออะไรมันมีประโยชน์ประชาชนไง มันมันเข้าท่ากว่าเยอะไหมเข้าท่ากว่าถามว่าไอ้นั่นมันว่าผม ผมจะตอบมันยังไง ผมปล่อยวางหมดแล้ว ผมแก่แล้ว โลภโกรธหลง ปล่อยวางไป โลภโกรธหลงมันปล่อยวางไปนานแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกให้พี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลาย กลับบ้านไปบอกพรรคพวกว่า เรื่องปัญหาของประเทศ ผมรับไว้ และรู้ ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น แต่กระบวนการการแก้ปัญหา ใช้เวลา แล้วยากกว่าเดิม เพราะทหารวางระบบไว้ เลอะพอสมควร แย่พอสมควร ก็ปฏิวัติทีก็ถอยไปทีปฏิวัติทีก็ถอยไปที นั้นก็กว่าจะมาฟื้นใหม่ มันก็ยากหน่อยแต่ ไม่เหนือความพยายาม เราต้องสู้ต้องทำให้ได้ ผมรับทุกข์ของประชาชน มาช่วยมาแบก เพราะว่า ผมอยากเพราะพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ย เป็นผู้มีพระเมตตาสูงมาก เป็นท่านทรงห่วงใยประชาชนตลอด ผมถวายงานท่านมาตั้งแต่ยังไม่เป็นนักการเมือง ผมผมทราบว่าผมทราบดีว่าหัวใจท่านทรงทรงเมตตากับประชาชนมาก เพราะฉะนั้น ผมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้บ้านเมือง ท่านจะได้ไม่ต้องห่วงทุกข์ ไม่ต้องทุกข์พระทัย และต้องทำให้อย่าง ให้มันเข้าสู่ยุคศิวิไลให้ได้